จีนเปิดตัวเครื่องบินขนส่งยักษ์ วาย ยี่สิบ ในภารกิจสันติภาพ สองพันยี่สิบเอ็ด สำนักข่าวซินหัวรายงานว่า วาย ยี่สิบ เครื่องบินขนส่งหนักลำใหญ่ของกองทัพอากาศจีน ซึ่งเดินทางถึงเมืองโอเรนบวร์กของรัสเซีย เพื่อเผยโฉมสู่สายตาสาธารณชนระหว่างภารกิจรักษาสันติภาพปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นการฝึกซ้อมร่วมกันของกลุ่มสมาชิกองค์กรความร่วมมือเซี่ยงไฮ้หรือว่า เอส ซี โอ นักบินชาวจีนเปิดเผยว่าเที่ยวบินไปกลับข้ามพรมแดนระหว่างจีนรัสเซียที่มีระยะทางกว่า หนึ่งหมื่น กิโลเมตร ซึ่งสามารถบินได้โดยที่ไม่ต้องแวะพักเพื่อเติมเชื้อเพลิง อีกทั้งยังเป็นเที่ยวบินกลางวันและกลางคืนที่มีสภาพแวดล้อมเสมือนจริง ความสำเร็จดังกล่าวได้แสดงถึงศักยภาพของ วาย ยี่สิบ อย่างเต็มรูปแบบ โดยฉางเซี่ยวหวินซึ่งเป็นนักบินที่ขับ วาย ยี่สิบ กล่าวว่าเขารู้สึกภาคภูมิใจได้ปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ และคาดหวังในอนาคตจะมีการเปิดเส้นทางการบินใหม่ และจะเอาชนะสารพัดความท้าทายได้ ทั้งนี้แล้ว วาย ยี่สิบ ได้เคยเข้าร่วมภารกิจของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนมามากมายหลายครั้ง รวมถึงการขนส่งบุคลากรทางการแพทย์และอุปกรณ์ทางการแพทย์ไปสู่พื้นที่ต่างๆ เพื่อให้ความช่วยเหลือจากผลกระทบของการระบาดของโคโรนาไวรัส ซึ่งเป็นพันธกิจทางมนุษยธรรมของจีน ทั้งนี้แล้วล่าสุด วาย ยี่สิบ ได้เข้าร่วมฝึกซ้อมภารกิจรักษาสันติภาพ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่จัดขึ้นที่เมืองโอเรนบูร์ก ประเทศรัสเซีย โดยมีผู้เข้าร่วมจาก แปด ประเทศสมาชิกขององค์กรความร่วมมือเซี่ยงไฮ้หรือ เอส ซี โอ ได้แก่จีน รัสเซีย คาซัคสถาน ทาจิกิสถาน คีร์กิสถาน อินเดีย ปากีสถาน และอุซเบกิสถาน